บุ๋มปนัดดาปลื้มใจมากน้องอันดามันลูกสาวสอบได้เกรด4ทุกวิชารัวๆบุ๋มปนัดดาปลื้มใจมากๆลูกสาวคนโตน้องอันดามันสอบได้เกรด4ทุกวิชาบอกตอนนี้ลูกอยากจะพักไปหาประสบการณ์ต่างแดนได้หมดเป็นความภาคภูมิใจของแม่มากๆเมื่อพิธีกรสาวคนเก่งบุ๋มปนัดดาได้บอกเล่าถึงลูกสาวคนเก่งน้องอันดามันที่ขยันและตั้งใจเรียนมากๆกระทั่งล่าสุดผลการเรียนในเทอมนี้ได้เกรด4รวดเดียวทุกวิชาเลยจริงๆทำเอาแม่บุ๋มดีใจมากๆแต่ก็แอบมีแซวลูกสาวว่างานนี้จะขออะไรเป็นรางวัลซึ่งแม่บุ๋มได้บอกเล่าไว้กับการเรียนของน้องอันดามันตลอดตั้งแต่ม.4 ถึง 6 โดยระบุว่า 4.00 เกรดเทอมนี้ออกแล้วถามว่าแม่บุ๋มดีใจไหมดีใจปนหวั่นไหวเพราะไม่รู้ว่าจะขออะไรเป็นของรางวัลและเกรดเฉลี่ย 5 เทอมตั้งแต่ม.4 5 และม.6 เทอม 1 ที่ต้องใช้เข้ามหาวิทยาลัยคือ 3.97 รวม 1 เทอมตอนม.5 ที่แม่ไม่ให้เอาเกรด 4 กลัวคนหาว่าแม่บังคับให้ลูกสมบูรณ์แบบเกินไปมาจนถึงวันนี้อันดาจะไปเรียนต่ออะไรไม่เรียนแล้วอยากอยู่สักปีอยากไปหาประสบการณ์ต่างประเทศอยากนอนเฉยๆตามใจเลยลูกลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแน่นอนเพราะคุณแม่บุ๋มก็เก่งดีกรีระดับด็อกเตอร์นั่นเองขอขอบคุณภาพบุ๋มปนัดดาน้องอันดามันภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ